การอีก
อืม
ก็หมูสัตว์เลวลงผมก็สะดุ้ง
อ่า
คือ
อืม
ขอโอกาสครับพระอาจารย์
อ่าฮะเชิญ
จะเรียนถามเกี่ยวกับที่พระอาจารย์บรรยายวันนี้ครับภพชาติกรรมวิบากกรรม แล้วก็โยงไปเรื่องการติเตียนพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครับ
อ่า อ่าฮะ
คือหลังจากปฏิบัติมาได้สักพักหนึ่งผมสังเกตว่า คนเรามีทั้งกุศลแล้วก็อกุศลมูลใช่ไหมครับซึ่งพุทธเจ้าเห็นแต่ว่าสาวกหรือว่าพวกเราไม่เห็น
ใช่ อือฮึ
ทีเนี้ยผมสังเกตไม่แน่ใจว่าถูกหรือเปล่ากับตนเองนะครับ คือปัจจุบันเนี่ยคือเราเป็นภพชาติที่มีชื่อว่าเราใช่ไหมฮะ
อืม
เราเนี่ยพยายามขนขวาย ประพฤติกายวาจาใจให้สุจริต
อืม
แต่ในขณะที่ประพฤติไปเนี่ยฮะมันเหมือนมีอนุสัย เดิมๆคือไม่รู้มาฝังมา